โอเคครับผมเอาละครับกับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ URright นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Lost Light อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็น day ที่3นะครับที่เราจะมา สนุกด้วยกันนะครับผม ก็ยังเป็น คอนเทนต์เกี่ยวกับการฟาร์มนะครับวันนี้ที่เราจะไปลุยกันนะครับผม โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยในภูเขาอากิยาม่านะครับผมเพราะว่าเฮ้ย ยังไม่ได้เก็บของ <laughs> ยังไม่ได้เก็บของเลย ยังไม่ได้เก็บของเลย ปลดล็อกอะไรวะอยู่ๆกดปลดล็อกมันก็หายไปเลยครับ มันหายไปไหน ไม่นะไม่ มันหายไปไหนวะเนี่ย กดปุ๊บหายปั๊บ โอ้โหผีหลอกผีหลอกผีหลอกครับผม ผีหลอกผมนั้นน่ะลอยผีหลอกนั้นน่ะลอยโอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อนสักครู่ขอเวลาสักครู่เก็บ ก่อนครับขออนุญาตเก็บนะ เก็บก่อนครับขออนุญาตเก็บนะ ก็เก็บไปครับเก็บไป เก็บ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 มีอะไรเก็บทั้งหมดครับ ไป สวยงาม โอเค โอเคเรียบร้อยน่าจะไม่มีปัญหานะครับขอ น่าจะประมาณนี้นะครับ300นัดเอาไปเยอะเกิน150ก็พอมั้งลูก นะครับเอ้า ทำไมเป็นกระ อ๋อเป็นกระสุนสีนี้วะเนี่ย ผมเอาสีม่วงไว้นะปกติผมใช้สีม่วงนะครับโอ้โหแย่ว่ะ แย่ว่ะปกติใช้สีม่วง โอ้ไม่พอว่ะ ซื้ออีกดิ ซื้ออีก60ดิโอ้ตั้งเหลือ400,000นะฮะโคตรเทพเลยผมอะ ผมละของแท้ผมละของจริง ไปครับ อันนี้ก็ซ่อมหน่อยแล้วกันนะซ่อมยังไง ซ่อมหน่อย ซ่อมไม่ได้นะมีสติหน่อยพวก มันซ่อมไม่ได้นะครับก็ เกาะจะพังนะครับอุตส่าห์ได้เกาะใหม่สีม่วงด้วยนะ อุตส่าห์ไปฟาร์มมาได้ครับแต่ว่าเกาะจะพังเฉยเลยเกาะสีฟ้านี่เรา ไม่น่าใส่แล้วนะเราโหดขนาดนี้เดี๋ยวเราเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันว่าจะขายทิ้งนะครับแต่ว่า เก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้ที่เราปลดล็อกเมื่อกี้มันหายไปไหนวะ เฮ้ย ไอ้ของที่เราได้เรากดปลดล็อกที่มันให้ปลดล็อกมันหายไปไหนวะเฮ้ย ไอ้ของผมหายครับแจ้งตำรวจด่วน <laughs> เฮ้ยของหายจริงด้วยครับ หายไปไหนวะ แล้วกล่องนี้มาทำไมถามจริงอะ เก็บมาถอดชิ้นส่วนปะ เดี๋ยวต้องลองครับ น่าจะเป็นของที่เก็บมาถอดชิ้นส่วนได้เดี๋ยว ลองถอดดูซิสักหนึ่งอันจะได้อะไรนะ ปึ๊บโอ้โหสเปรย์ทั้งนั้นเลยนี่ครับโอเคไม่เป็นไรรับไปครับก็ถอดอีก มีก็ถอดให้หมดนะครับมีถอดให้หมดครับอังเปาก็ต้องถอดเหรอ อังเปาเก็บไว้ก่อนนะครับอังเปลนะเก็บไว้ก่อน มีอะไรอีกไหม มีกล้องอีกกล้องหนึ่งนะครับแล้วก็มีแค่นี้นะครับกระสุนถอดหมดเลย เอามาทำไมกระสุนเขียวเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ผมไม่เข้าใจนะ ไปครับดูเก็บ โอ้โหได้อะไรมาเนี่ยดูดิ ส่วนมากเป็นสเปรย์นะครับก็ลูกกระสุนด้วย ได้กระสุนนี่มาอีกแล้วเอามาทำไมวะเนี่ย ถอดครับถอดทิ้งให้หมดครับ ไม่แรงนะยิงใครไม่ตายบอกเลย <laughs> ยิงใส่เกราะแรงๆนี่แบบยิงไม่ตายเลยครับแย่มากแย่มาก ใส่เกราะที่สูงๆเนี่ยระดับสูงๆเนี่ยครับยิงไม่ตายนะผมเคยแล้วฮะผมลองแล้วฮะผมผ่านมาก่อนนะอันนี้ต้องให้เครดิตผมผ่านมาก่อนนะครับ ผมผ่านมาก่อนผมผ่านมาก่อน บอกเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูเลยปรับเปลี่ยนเฮ้ย กดไม่ได้ปรับเปลี่ยนอาวุธนะครับโอเคก็เป็นกล้องนะครับมีกลีบหน้าหรือเปล่ากลีบหน้ามีนะครับแต่ว่าแพงเกินไปเราไม่ใส่เรายังไม่ใส่เราเก็บไว้ก่อน นะครับก็มีชามนะครับผม ที่ห้อยกุญแจนะไม่ใช่ของแต่งตกแต่งนะฮะอันนี้มีไฟฉายด้วยนะไม่ตกไม่แต่งอะไรครับ ไม่ตกไม่แต่งตอนนี้ก็อุปกรณ์ครบครับผมก็น่าจะถึงเวลาที่เราจะไปลุยแล้วนะครับผมในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวดูหน่อยสิมีอะไรแจ้งเตือนโอเคนะครับผมไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไปลุยในภูเขากิยาม่านะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันไป ลุยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจดีๆในการ สตรีมนะครับในการทำคลิปดีๆในทุกๆวันนะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยก็ถ้ากดกันแล้วนะครับกดไลค์ผมแล้วกด Subscribe ผมแล้วก็ไปลุยกันได้เลยครับลุยครับ มันมีโหมดแรงด้วยใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง เหมือนจะมีโหมดแรงไม่รู้ผมลงได้หรือเปล่านะ ภูเขาเกียร์มา PVP PVE ไม่ใช่ PVP Arena โหมดอันนี้แรงปะ ปลดล็อกเลเวล12นะครับน่าจะเป็นแรงนะไม่แน่ใจเหมือนกัน ลืมละนำมาเล่นในคอมแล้วลืมเลยครับโอเคเดี๋ยวเราลุยในโหมดปกติแล้วกันนี่ใส่อะไรได้ ไหนดิใส่ได้หรือเปล่าอินฟราเรดเนี่ย ไหนซิประกอบ มีหรือเปล่ามีให้ประกอบหรือเปล่า ประกอบสิ ประกอบสิ อันนี้เลือกอะไร อันนี้ก่อนประกอบ สวยงาม ประกอบทับกันได้ไหมประกอบ ไม่ได้ต้องเลือกอันใดหนึ่งนะครับ โอเคเลือกอันนี้แล้วกันนะครับก็ มีอัพด้วยนะครับ อัพได้อันนี้อัพได้นะครับ อันนี้ขาดอยู่นะฮะชิ้นส่วนที่เราต้อง ขาดเป็นชิปนะครับ30ชิ้นนะครับตลาดฝากขายมีหรือเปล่ามี30นะครับ ซื้อมา 100,000 โอเคตังก็เหลือ 300,000 เยี่ยมมาก ก็สมมติว่าไปครับ ก็ใส่ได้2อัน อันนี้ใส่นี่ เอาใส่ไป ไม่มีนะครับอันนี้ใส่ไปนี่ใส่ไปเรียบร้อยครับ โอเคนะครับอันที่3อันนี้ ยังต้องซื้ออีกอ่ะซื้อไป ซื้อสำเร็จนะครับ เอ้าไม่ใช่อันนี้อ่ะตลาดฝากขายซื้ออีกทีนึง โอเค50 50อะไรส่งมอบนิวพาวเอาตังค์ไม่พอตังค์หมดนะครับ <laughs> ตังค์เหลือเท่าไหร่วะ แป๊บนึงนะ ดูมันนี่ก่อนมันนี่เหลือ เท่าไหร่นะไม่รู้แฮะเดี๋ยวต้องดูในโกดังแล้ว 60,000 นะครับโอเคสวยงามนะครับไปลุยกันเถอะ ไอ้กีมาไปฟาร์มกันครับฟาร์มของกันไปหาเงินกันนะ ไปสู้ครับ เฮ้ยมันไม่น่านานขนาดนี้ปะ PVP ฮะไม่น่านานขนาดนี้ปะใช่ปะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนานเกิน นะ มีห้องแต่งตัวด้วยโต๊ะปรับแต่งอาวุธนะครับ มีมอจำกัดเวลาด้วยนะSpray can down นะฮะ นี่กียาม่าทำไมมันนานขนาดนี้วะปกติกียาม่าไม่ได้นานขนาดนี้ครับ โอเคนะครับก็ จับคู่ได้ละครับไปลุยนะครับในกียาม่า โอเคเตรียมพร้อมครับ ลุยด้วย AK นะครับผมก็ ตอนนี้ผมไม่รู้ผมยศอะไรนะครับยศกระต่ายอยู่คนอื่นเป็น อินทรีนะครับเป็นเสือนะครับ เป็นแพะนะฮะ อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยครับ นะแต่ผมยังเป็นกระต่ายน้อยอยู่นะครับที่กระโดดลอดเล่นโลดเล่น โลดเล่นนะครับกระโดดโลดเล่น นะครับโอเค let's go มีอะไรให้เก็บไหมจ๊ะไม่มีเปิดประตูครับ ครับ จะมีพายุในอีก กี่นาที ไม่แน่ใจนะครับ ลุยครับลุยครับ อย่าเสียเวลา New World นะครับอันนี้ไม่เอา ไม่ต้องการครับ ตัว J คืออะไร ระวังตำแหน่งจะถูกเปิดเผยเมื่อส่งสัญญาณ บ้าเอ้ย เจอครับเจอคนครับเจอคน เรียบร้อย ปั๊มเลือดก่อน มีคนยิงกันครับ ฝั่งขวามือ มีคนยิงกันแล้วตรงนี้ผม รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ด้วยนะ มันเปิดฉากยิงเรามาก่อนนะ อันนี้เปิดฉากยิงมาก่อนนะครับผมไม่ได้ยิงเขาก่อนนะ ทำไปเล่นไปนะ ของแบบนี้เล่นไม่ได้นะครับ ปืนกาวเก็บมาก่อนนะครับ เขายิงเราก่อนเองนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะไม่เกี่ยว โอ้โหกุญแจฮะแหวนฮะโอ้โหซิปไทนะฮะของเยอะแยะเลยครับของดีทั้งนั้นเลยนะ ในสมัยที่เป็นซีซั่นแรกๆนะครับโอ้โหแบบ เจ๋งมากเลยนะครับ ของดีมากนะครับ ซีซั่นแรกๆในของทองนี่แบบอย่างจ้าบเลยนะ เขามาเก็บยาว ไม่เก็บนะครับกลูโคส ไม่มีอะไร on CD เหมือนฝั่งขวามือเมื่อกี้มีคนนะเขายิงปืนกันอยู่นะครับแต่ไม่รู้ไปไหนแล้ววิลล่านะครับ ไฟถูกดึงเข้าสู่ความขัดแย้งแล้วนะครับแสดงว่ามีคนอยู่ที่วิลล่านะครับ มีคนเข้าวิลล่าไปครับเข้าพูลวิลล่าไป นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูครับว่า <coughs> ใครนะครับที่บังอาจเข้าไปแล้วเราจะสามารถเอาชีวิตรอดหรือว่าคิวเขาได้หรือเปล่าเฮ้ยข้างหลังมี เฮ้ย เมื่อกี้มีข้างหลังมีปะ เหมือนข้างหลังมีคนยิงกันปะ มีปะมันมีเสียงเดินจากข้างหลังครับ หมูผมแบ้วไปเหรอ ไม่นะ มีนะครับข้างหลังมีคนเดินนะจริงๆเมื่อกี้ แต่วิลล่าก็มีนะ ไปครับลุยครับ ไม่มีครับตอนนี้โอเคหลอนนะฮะหลอน แต่จริงเมื่อกี้มีเสียงเดินนะ แต่ไม่รู้เขาหายไปไหนแล้วครับ เราต้องรีบไปวิลล่าก่อนนะครับ เพราะวิลล่ามีคนนะ เปิดครับเก็บไว้ก่อนอุ้ย มีครับวิลล่ามีวิลล่ามี มีครับวิลล่ามีครับ ลุยครับ มีอยู่ตรงไหนวะ โอ้ ข้างหน้ามีเหมือนกันครับข้างหน้ามีเหมือนกัน ข้างหน้ามีเหมือนคนดัก คนวิ่งเข้าไปแล้วครับ ใครยิงใครวะ ใครยิงปืนกลอะไรวะ เฮ้ยเหมือนมีคนยิงปืนกลรัวนะ ข้างหลังปะ ไม่ใช่ เอ้าไอ้นี่ตาย แตกครับ แตกครับ ไปดูสิ ไปดูสิ ดูสิมันตายหรือยัง โอเคยิงเราก่อนนะเขายิงเราก่อนนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมเลย เขาเปิดฉากยิงเราก่อนนะครับ ตามนั้นครับ ผมพยายามหาแล้วนะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ HVD ครับ Dog Tag นะฮะ โอเคมีแค่นี้นะครับผม โอเค ลุยครับ <coughs> เฮ้ยบอทเหรอบอทหรือคน ทำไมผมเจอเสื้อส้มเยอะวะ ไอเสื้อส้มเนี่ยมันบอทหรือคนนะ ไอเสื้อส้มเนี่ยผมเจอบ่อยมากนะจริงๆมันคือบอทหรือคนครับมันเปิดของเอาหมดเลย ไอเนี่ยมันบอทหรือคนนะเดี๋ยวดูก่อน กำจัดแล้วมี dog tag หรือเปล่าดูกันดิ บอทเอาของมาแจกเหรอ มีปะ dog tag ไม่มีนะ น่าจะเป็นบอทนะครับ บอทเอาของมาแจกนะฮะอันนี้ ไม่ใช่คนนะ ใครที่เข้าใจว่าเป็นคนนะครับไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นบอทนะครับ โอเคแต่มันเปิดของเนาะเปิดของเล่นซะหมดเลยนะ ทำไปเล่นไปนะครับ เปิดกล่องเปิดของอะไรหมดเกลี้ยงเลย อ้าว มันมาตอนไหนวะเนี่ย แต่เหมือนเราจะยิงคนไปได้2คนแล้วปะ2คนแล้วนะครับเหมือนยิงคนไปนะ โอ้ว่างเปล่าเหมือนมีคนมาแล้วปะ นี่แต่นาฬิกาฮะ ตอนนี้ก็มูลค่าอยู่ที่ 1.5 ล้านนะครับ มันกล่องอะไรวะ มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ 1.5 ล้านเนี่ยตอนนี้ หรือมี3ตาปาฏิหาริย์ปะเนี่ย อะไรวะเนี่ย3ตาปาฏิหาริย์คืออะไรครับเนี่ย รายละเอียดเอ้ยขอรายละเอียดหน่อยเฮ้ย Red Sand Treasure Transportation Box อ๋อคุณไม่มีกุญแจ นี่เปิดไม่ได้เหรอ เขาเกียร์มา แย่แล้วเว้ยเฮ้ยเปิดไม่ได้วะ เฮ้ยอะไรตกอยู่ตรงนี้ แหวนนะครับ โอเคเหรียญ 200,000 100,000 อันนี้ 600,000โอ้โห อันนี้ 150,000นะครับโอเคเอาแหวนแทนแล้วกัน ไปครับเลยครับ กระสุนเหลือเท่าไหร่เนี่ย76 นัด โอเคผมว่าเราต้องไปจากที่นี่แล้วครับตอนนี้ของก็ค่อนข้างที่จะเต็มแล้วนะ จะได้เปิดกล่อง3ตาปฏิหารไม่ได้นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา ไปล่า กุญแจสักอันหนึ่งหรือว่าไล่ล่าหน่อย อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะรีสอร์ทโอ้โหไกลว่ะ ไกลรีสอร์ทไกลเลยครับ ไม่ไปนะผมจะ ไปทางออกแล้วตอนนี้ไกลเกิน ใครยิง ปืนกลรัวข้างนอกวะ เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีว่ะ ฝั่งนี้ก็มีคนยิงว่ะ โอ้ เห็นเราได้ไงวะ คนเหรอ นี่คนปะคนนะฮะด็อกมี dog tag นะครับ สวยงามนะโอเค สวยงามครับไปครับลุยครับ ตอนนี้ของเราเต็มนะมีหน้าที่ที่ต้องกลับอย่างเดียวนะตอนนี้ มูลค่าทรัพย์สินในตัวก็2 ล้านกว่านะครับ เราจะไปฟาร์มกุญแจก็ยังไงอยู่นะมันอยู่ไกลเกินไปนะครับ ก็ใกล้ประมาณนี้ก็พอละ ฟันไปทีนึงเลย ฟันไปทีนึงเลย เฮ้ยมี มันไม่เห็นเราไม่เห็นเรา ดูครับวิ่งต่อฮะเฮ้ย เฮ้ย มีคนเหรอ ถามจริงมันยิงใครอะ เฮ้ย มันยิงข้างบนด้วยนะ นอกจากมันจะยิงเรา มันยิงข้างบนด้วยอะไรอะ อะไรอะ แสงอะไรอะ มันเปิดอะไรวะ แสงอะไรครับ งง มีอะไรใหม่ๆเยอะแยะเลย เกินไปป่ะอันนี้ จะใหม่เกินไปนะ ให้เปิดอะไรวะ คืออะไรอ่ะ น่าจะมีคนเปิดสัญญาณอะไรสักอย่างนะครับ เฮ้ยตรงนี้ก็มีคนเหรอ ตรงนี้ก็มีคนนะ คนอย่างเยอะเลยครับ โอ้ย ทำไมคนมันเยอะวะ นั่นอะไรอ่ะ ตายยัง ตายแล้ว เฮ้ย แล้วคนที่ยิงเขาอยู่ไหนอ่ะ คนที่ยิงคนเนี้ยอยู่ไหนครับ เขาตายได้ไงอ่ะ แปลกๆปะ แล้ว airdrop ลงไหนอ่ะ นี่เขาคนนี้เขาตายได้ไงครับ เขาโดนยิงจากตรงไหนอะแล้วเรามาเราจะตายปะเนี่ย ใช่ไหม มี dog tag นะ เขายิงกันเองเหรอ มี dog tag ทั้งสองอันเลยนะ มีคนยิงเขาเหรอ เฮ้ย เรื่องเป็นราวนักสืบคนนั้นต้องเข้าครับอันนี้ มีเสียงเท้าอยู่ด้านหน้าครับ อย่าบอกนะโดนบอทยิงตายไอ้พวกนี้ ไปดีกว่าผมไม่ยุ่งครับเคเบิลกลางป่าอยู่ตรงไหนเอ่ย เคเบิลกลางป่าโอ้ไกลเลย ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่ง เรื่องนี้ ผมจะไม่ยุ่งครับ โอ้ย drop ตกกลางวิลล่าเลยครับเมื่อกี้ตอนผมอยู่ไม่ตกนะ มาตกตอนที่ผมวิ่งแล้วนะฮะ ไปดีกว่าครับ ไปจากที่นี่ดีกว่า โอ้แล้ว ถือมีดทำไมมันอยู่เลข8วะเนี่ย ไกลมากเลยนะครับ เก็บไปครับผม โอเค let's go ดูครับ โอเคนะครับผมภารกิจวันนี้เราก็สำเร็จ รู้เรื่องผ่านไปได้ดีนะครับผมก็ขอบคุณมากที่เข้ามาชมมาให้กำลังใจกันนะครับก็ขอคนละไลค์คนละ subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ วันนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็สามารถ ล่าถอยสำเร็จนะครับก็มูลค่าที่นำออกมาก็คือ เท่าไหร่2ล้านกว่าปะ น่าจะ2ล้านกว่านะครับก็เป็นระดับ SS นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ไปเลยครับ